เป็น switching transistor เดียวนะ ออกประมาณ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ประมาณ หกร้อย มิลลิแอมป์ ee-19 นะ พันตามนี้ อันนี้หลักการก็คือใช้ตรงนี้ พอสตาร์ทเสร็จมีไฟเข้ามาตรงนี้ก็ off Zener on นี่ off off แล้วนี่ on off on ไปเรื่อยๆ อันนี้ไฟออก ตอนยังไม่มีโหลด อันนี้พัน output ให้เรา R ยี่สิบโอห์ม คล่อมดู ไปครับโอ้ไปเราเหลือสิบคล่อมไฟเหลือสิบสองโวลต์แล้วก็พันออกตามนี้ ทำงานได้